ประโยชน์ของมะละกอ คุณรู้หรือไม่มะละกอสามารถช่วยให้คุณอายุยืนขึ้นได้ ก็แค่ทานมะละกอในทุกๆวัน บอกให้รู้นะคะว่าไม่น่าเบื่อหรอกค่ะ เพราะทำได้หลายเมนู ที่กล้าบอกแบบนี้ เพราะมะละกออุดมด้วยวิตามินและธาตุหลากหลายชนิดทำให้มีสรรพคุณมากหลากหลายด้าน เช่น ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยบำรุงผิว ช่วยบำรุงสายตา ช่วยควบคุมการทำงานของหัวใจ ช่วยการทำงานของระบบประสาทและกระดูก ทั้งนี้ในมะละกอยังมีเอนไซม์ปาเปนที่ช่วยย่อยโปรตีนและย่อยอาหาร ทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีขึ้น และช่วยลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูก วิตามินซีในมะละกอยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายของเราต้านทานต่อเชื้อโรค ป้องกันการเกิดโรคหวัด หรือโรคติดเชื้อได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ยังมีอีกนะคะ มะละกอมีสารต่อต้านการอักเสบตามธรรมชาติ คือฟลาโวนอยด์ แอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายได้เป็นอย่างดี และที่ถูกใจของคุณผู้หญิง นั่นคือวิตามิน A และ C ที่ช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนในผิว ทำให้ผิวมีการยืดหยุ่นและดูอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ เอนไซม์ปาเปนยังสามารถช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ทำให้ผิวพรรณแลดูสดใสยิ่งขึ้น เนื้อของมะละกอยังมีแคลอรี่ต่ำ มีไฟเบอร์สูง ช่วยให้อิ่มนาน และสามารถใช้เป็นการควบคุมอาหารได้เป็นอย่างดี ลองนึกดูสิคะ เวลาเรากินส้มตำ เรากินมื้อเดียวเราจะอิ่มอยู่นาน สารปาเปนยังเป็นตัวช่วยในการฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่ได้รับอาการบาดเจ็บ หรือจากการผ่าตัดได้เร็วยิ่งขึ้นเนื่องจากมีคุณสมบัติในการช่วยซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อ พูดแล้วยังไม่หมดนะคะ มะละกอยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง คือแคโรทีนอยด์ วิตามินซี ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของเซลล์มะเร็ง และมะละกอเป็นผลไม้ที่มีดัชนี GI ต่ำ ซึ่งหมายความว่ามันช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เกิดความเหมาะสมสำหรับผู้เป็นเบาหวาน สรุปแล้วมะละกอไม่ใช่แค่ผลไม้ที่แสนอร่อย แต่ยังเป็นแหล่งของสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพที่หลากหลาย ที่สามารถช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง บำรุงผิวพรรณให้ดี ซึ่งมะละกอสามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายประเภท เช่น สลัด สมูทตี้ ส้มตำ ป้ากาอยากให้ข้อคิดไว้สักนิดหนึ่งนะคะ การดูแลสุขภาพไม่จำเป็นจะต้องยุ่งยาก มะละกอเป็นผลไม้ที่ดีต่อร่างกาย และเป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์ค่ะ ลองเปิดใจหามารับประทานกันนะคะ